วันนี้เราจะมาดูวิธีการแกะลายเมลอนสวยๆกันนะครับ เราจะเริ่มทำการแกะลายเมื่อเมลอนอายุได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ สำหรับพันธุ์ที่เห็นนี้นะครับ ก็จะเป็นพันธุ์เมลอนไข่ทองคำนะครับ เป็นเมลอนผิวเรียบสีเหลืองนะครับ เราก็จะใช้เป็นไม้หรือว่าเหล็กแหลมก็ได้นะครับ แกะเบาๆ ไม่ให้เข้าลึกมากนะครับ ถ้าเข้าลึกถึงเนื้อมาก เดี๋ยวลูกเมลอนเราจะมีโอกาสเน่าได้นะครับ ก็แกะเบาๆพอเป็นลายนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ความสามารถทางศิลปะของใครของมันเลยนะครับ สำหรับลายที่เห็นนี้ เราร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ ร่วมเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปี ราชภัฏอุดรนะครับ ก็จะทำการแกะสลักลาย หนึ่งร้อยปีแบบนี้นะครับ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ วันเมลอนก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ